มันถึงจะอ่านหนังสือเก่ง ไว้ตรงหลับตาด้วยนะสิบนะให้ดีๆถึงจะเรียนหนังสือเก่งตั้งใจหลังตรงๆหลังตรงๆก็ หลับตาหลังงอ สิบนาทีหลังงอตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านิ่งๆเลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบหลับตาอีกทีนึงหลับตานิ่งๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดหนังสือตั้งใจ
หมดเอง
เออจะได้เรียนเก่งๆต้องทำสมาธิก่อน อาจารย์เปิดให้ก็ได้ตอนเปิดช้า
หมดเอง
อ่ากอเอ๋ยกอไก่
ใส่ ใส่ งานแล้ว
เนี่ยช้าเห็นนะมันเกินนะเนี่ยอ่าอ่า
ใส่
ขอใคร
ใส่ งานแล้ว
ขอ
หน้าตัว
ขอขวด
ขวด ของเรา ควายเอามา เอาขัน
ใช่
ของ เอาขันของขวา